วันนี้เราจะมาอ่านออกเสียงสระกันนะครับ
สระมีกี่เสียง 30
สระมี32เสียง
โอเค พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ไปกันเลย
รอ บอใบไม้กับสระเออ่านว่าบอเอเบอ
ใช้นิ้วชี้ด้วยลูกจะได้รู้
จอจานกับสระเออ่านว่าจอเอเจ กอไก่กับสระเออ่านว่ากอเอเก คอควายกับสระเออ่านว่าคอเอเค
อืม
ลอลิงกับสระเออ่านว่ารอเอเลอ งองูกับสระเออ่านว่างอเอเงอ ชอช้างกับสระเอ อ่านว่าชอเอเช สระเอ
อืม อืม ทออะไร
สระเอกับทอธงอ่านว่าทอเอเถอะ
อืมสระเออไม่ใช่เหรอ
สระเอกับทอธงอ่านว่าทอเอเธอ
โอเค ดัง
มอม้ากับสระเอออ่านว่า มอเออเมอ
ๆโอเค
รอเรือกับสระเอออ่านว่ารอเออเรือ
โอเค
ขอไข่กับสระเอออ่านว่าขอเออเขอ
โอเค
ผอผึ้งกับสระเอออ่านว่าผอเออเพอ
ผอเออเผอ
พอเออเผอ หอหีบกับสระเออ อ่านว่า หอเออเออ
อืม
สอเสือกับสระ เออ สอเออเสอ
โอเค
สระ เอีย
อืม
ปอปลากับสระเอีย
ปอปลาเหรอนั่นน่ะปอปลาหรือบอใบไม้
ปอปลาเพราะมันขีดขึ้นสูง
อืม
ปอปลากับสระเอีย นี่มันบอกใบไม้เหรอ อันนี้มันต่อกันไหมมันต่อกันก็เป็นบอใบไม้
อืม
บอใบไม้กับสระ เอีย บอเอียเบีย ปอปลากับสระเอีย ปอเอียเปีย ตอเต่ากับสระเอียอ่านว่าตอเอียเตียตอเด็กกับสระเอียอ่านว่าตอเอียตอเด็กกับสระเอียอ่านว่าดอเอียเดีย
อืม ดอเด็กกับสระเอียอยู่ไม่ใช่เหรอเราอยู่สระเอียอยู่ไม่ใช่เหรอ
สระหนูก็บอกว่าสระเอีย
แต่หนูออกเสียงว่าเดีย
จอจานกับสระเอียอ่านว่าจอเอียเจีย กอไก่กับสระเอียอ่านว่ากอเอียเกีย
อืม
ออ่างกับสระเอียอ่านว่าอเอียเอีย
อืม
สระเอีย
อืม
งองูกับสระเอียอ่านว่างอเอียเงีย นอหนูกับสระเอียอ่านว่านอเอียเนีย
อืม
ยอยักษ์กับสระเอีย อ่านว่ายอเอียเยียลอลิงกับสระเอียอ่านว่ารอเอียเลียวอแหวนกับสระเอียเอียอ่านว่าวอเอียเวีย มอม้า กับสระ เอียมอ อ่านว่ามอเอียเมีย
อืม
กอไก่ กับสระเอียอ่านว่ากอเอียเกีย
โอเคเก่งมาก ทีนี้พี่มี่สวัสดีทุกคนหน่อย
สวัสดีครับ นอหนูกับสระโออ่านว่านอโอโน
อืม
ยอยักษ์กับสระโออ่านว่ายอโอโย โย โย ลอลิงกับสระโออ่านว่าลอโอโล
อืม สระอะไรต่อ อืม
สระอะ
อืม
กอไก่กับสระอะอ่านว่ากออะกะ
อืม
จอจานกับสระออ่านว่าจออะเจาะ
อืม
คำนี้อะไร บอใบไม้กับสระอะอ่านว่าบออะเบาะ
อืม
พอพานกับสระออ่านว่าพออะพอ คอควายกับสระออ่านว่าคออะขอ
คอ
ลอลิงกับสระออ่านว่ารออะรอ งองูกับสระออ่านว่างออะงอ สระอ สระอ งองูกับสระออ่านว่างออ งอ
โอเค
ยอยักษ์กับสระออ่านว่ายออยอ
อืม
รอเรือกับสระออ่านว่ารออรอ
อืม
ขอไข่กับสระออ่านว่าขออขอ
อืม
ฟอฝากับสระอ อ่านว่าฝออฝอ
อืม
พอพานกับสระอ อ่านว่าพออพอ หอหีบ กับสระออ่านว่าหออหอ
อือหือ
กับสระเออ่านว่าจอ จอเอเจ มอม้ากับสระเออ่านว่ามอเอเม วอแหวนกับสระเออ่านว่าโอเอเว
อืม
ลอลิงกับสระเออ่านว่า ลอเอเล
อืม
กอไก่กับสระเออ่านว่ากอเอเก
อืม
สระแอะ
อืม
สระแอะ กับลอลิงอ่านว่า ลอแอะและ
รอแอะและ
ลอแอะและ มอม้ากับสระแอะอ่านว่ามอแอะแมะ
อืม
กอไก่กับสระแอะ อ่านว่ากอแอะแกะ
โอเค
ปอปลากับสระแอะอ่านว่าปอแอะแปะ
อือหือ
จอจานกับสระเอะอ่านว่าจอแอะแจะ
โอเค
บอใบไม้กับสระเอะอ่านว่าบอแอะแบะ
อืม
คอควายกับสระเอะอ่านว่าคอเอะแอะแขะ
อืม
สระ แอ
อ่า
บอใบไม้กับสระแอ อ่านว่าบอแอแบ
อืม
ดอเต่ากับสระแออ่านว่าตอแอแต
อืม
พอพาน ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ